เดี๋ยวก่อนหยิบหยิบมาก่อนสีตารอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ขนมเรา นี่ขนมเด็กๆ ขนมเด็กๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ A B C D นี่ นี่ค่ะ เอาติดตาม เอากล้วย คุณชายกล้วย กินไหม เอาสีตาดีกว่า สีตานะ อร่อยนะสีตานะ กล้วยเรื่องมากเหรอกล้วย แม่กระถางก็มาค่ะ ชายกล้วย จะเป็นคุณชายกล้วยหรือจะเป็นนักเลงกล้วยฮะ นักเลงกล้วยไหมอ่ะ อ่ะสีตา แม่กระถางกินไหมคะ อืมกระถางกินไหม กระถางกินไม่เป็นค่ะ กระถางกินอาหารเม็ดค่ะ อร่อยไหมคะสีตา ฟิวเลย ฟินฟินเลยแม่ติตาเอาอยากกินขึ้นมา จะเป็นอะไรเนี่ยคุณ จะกินหรือไม่กิน นะทำท่าเหมือนจะกิน เอาไม่กินอีก กล้วยไม่ชอบอันนี้ ทุกทีกล้วยก็กินนะ อ่ะสีตาเอาสีตาก็ได้ สีตาชอบ เอาลูกอ่ะ อ๋อว่าไงกระถางอืมกระถางจะกินด้วยเหรอเอาเอาสีตาเอาสีตา อืมเอาล่วงล่วงเอากล้วยอ่ะ เอา อ่ะ เอากล้วยเพิ่งจะมาอร่อยแล้วเนี่ยนะกล้วยนะ กีตาพอแล้วมั้งลูก หนูกินเยอะแล้ว อืมเออ กีตากินเยอะแล้วอ่ะลูก อิ่มหรือยังคะ อืมอ่ะ กีตาน่าจะพอแล้วนะ หนูกินเยอะแล้วอ่ะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วก โอ้ร่วง พอยังคะ ตีตาอิ่มแล้ว ตาอิ่มหรือยัง เออตีตาอิ่มแล้วเอากล้วยกินไป อ่ะกล้วยอ่ะ กล้วยก็เพิ่งจะมากิน ตีตาก็อิ่มไปแล้วเนี่ย เอากล้วยเร็ว มา เดี๋ยวเหลือชิ้นหนึ่งเร็ว เดี๋ยวเลอะมือแล้วเร็ว อ่ะ กล้วยครับ ใครมาไม่มีใครมาหรอกกล้วย กล้วย อ่ะ อ่ะ กล้วยจะไปไหน ฮะ ไม่ไปครับ ไม่ไปนะ